ครับผม
อ่า
กับกับรางวัลในวันนี้ครับ HOWE Award เป็นยังไงอะไรเอ่ยครับ
รางวัลอะไรเอ่ย
ครับผมก็อันนี้เป็นรางวัลนะครับผมชื่อรางวัลว่า Our Best Artist Award สองพันยี่สิบสาม
Best Artist
ครับผมจริงๆก็ขอบคุณทาง HOWE มากๆเลยนะครับที่แบบว่าให้โอกาสพวกเรา PROXIE ได้มางานในวันนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลอันนี้ด้วยนะครับจริงๆแล้วต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันโหวตจนทำให้พวกเรา PROXIE ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยเคี่ยวเข็นแล้วก็ดูแลพวกเรา PROXIE ตลอดมาพี่ๆทีมงานเบื้องหลังเบื้องหน้าทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ PROXIE เลยครับ
ครับผมแล้วก็ HOWE ก็ปีนี้ก็ครบรอบ สิบเอ็ด ปีครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพวกเราก็อยากจะขออวยพรนะครับผมว่าให้ HOWE Magazine เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยสร้างสรรค์ความสุขให้ทุกคนไปอีกนานๆเลยนะครับ
ค่ะอ่านี่น่าจะเป็นรางวัลที่สองแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่เดบิวต์มา
ใช่
คิดว่าน่าจะใช่นะครับเพราะบางทีพวกเราก็อาจจะลืมๆไปบ้างอะไรอย่าง
คิดว่าใช่ ใช่
อ่า
เงี้ยครับเบลอๆบ้างแต่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอันที่สองของพวกเรา PROXIE ครับ
พอพอเดบิวต์มาแล้วแบบได้รับรางวัลถือว่าเป็นรางวัลใหญ่เลยเนาะเออเป็นยังไงบ้างถือว่าแบบว่าความสำเร็จมาไวมากเหมือนกันนะคะ
ก็
ครับผมจริงๆแล้วเรียกว่าอันนี้เป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนของพวกเรา PROXIE แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกท่านแล้วกันนะครับผมคิดว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นแค่ของพวกเรา PROXIE อย่างเดียวแต่เป็นทั้งของพวกเราเองทั้งของแฟนคลับทุกคนทั้งของพี่ๆทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกท่านด้วยทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถมีพละกำลังแล้วก็มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานอื่นๆต่อๆไปครับ
เอออย่างรางวัลที่เราได้มามันจะการันตีแบบผลงานในเรื่องแบบพัฒนาขึ้นไปของเรายังไงบ้างครับสำหรับ PROXIE ครับ
อยากพูดไหมครับ
คนคาดหวังแล้ว
อ่ะ คนคาดหวังเออ
ครับก็สำหรับรางวัลที่ได้มาก็เชื่อว่าเป็นรางวัลที่เหมือนที่พี่การบอกครับขับเคลื่อนพวกเรา PROXIE แล้วก็จะเรียกว่า motivate ให้เราแบบตั้งใจสร้างผลงานตั้งใจพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆครับเพราะมันก็ผ่านมาหนึ่งปีกว่าๆสำหรับเอ่อวงของพวกเราใช่ไหมครับพวกเราก็ไม่อยากอยู่ที่เดิมครับอยากจะพัฒนาเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เอ่อครอบครัวของเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันโหวตแล้วก็ให้รางวัลนี้กับพวกเรา PROXIE พวกเราดีใจมากๆจริงๆครับ
มันจะมันจะกดดันกับผลงานที่เราต้องทำต่อไปไหมเพราะเออเราตั้งแบบมีมาตรฐานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันจะต้องแบบดีขึ้นไปอะไรเยอะไหมครับ
จริงๆ พวกเราก็ไม่ได้กดดันไปกับเอ่อในแต่ละงานที่พวกเราทำพวกเราก็ตั้งใจทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หวังว่าทุกคนจะฝากติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วย
เออผลงานอะไรตอนนี้มีจะได้เห็นซิงเกิล
อ่าผลงานอะไรบ้างจ๊ะ
อย่างล่าสุดตอนนี้นะครับพวกเรามีอัลบั้มปล่อยออกมานะครับชื่ออัลบั้มว่า
อ่า อืม เอา
Data Storage
Data Storage
Storage
ครับผมก็สามารถฟังได้ streaming all platform ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีการเริ่มปล่อยซีรีส์ที่เราถ่ายไว้ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนครับผมใช่ครับก็ติดตามรายละเอียดได้ทางโซเชียลมีเดีย
ใช่
Twitter ของ PROXIE ได้เลยครับผม
ใช่ครับ
อย่างซีรีส์เนอะคือแบบน่าจะถ่ายไว้นานมากตั้งแต่เด็กๆกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ
สักพักหนึ่งครับ
<laughs> พอสมควรครับพอสมควรพอสมควร
แล้วเห็นบอกว่าอะไรนะจะมีแบบทัวร์สี่ภาคอะไรพวกเนี้ยเอออันนี้มันยังไงบ้างอะคะ
ครับก็คือ
PROXIE ต้องไปแบบเดินเดินสาย
เดินทาง
ใช่คือพวกเราจะเดินทางไปเจอแฟนๆทุกคนทุกจังหวัดเลยครับผมก็เริ่มแรกจะเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครครับหลังจากนั้นก็จะไปที่เชียงใหม่แล้วก็จะไปที่ขอนแก่นแล้วก็ไปนครศรีธรรมราชและปิดที่สุดท้ายคือนครราชสีมาครับผม
อืม
สดงว่าแฟนๆต้องตามไปทุกจังหวัดถึงจะได้ดูเลยหรือเปล่า
จริง ๆ ก็เอาที่แฟนๆสะดวกแล้วกัน
เอาที่เอาที่สะดวก
เอาที่
ครับเผื่อ
ครับผม
ใช่ครับเอาที่สะดวกดีกว่าครับ
ถ้าบางถ้าใครติดธุระอะไรก็เจอเท่าที่เจอได้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเพราะเราพยายามจะไปให้เจอแฟนๆให้ได้ทุกจังหวัดแล้วก็ให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วครับ
เตรียมโชว์อะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับแต่ละจังหวัดที่เราจะไปอะไรเงี้ยครับเออนอกจากไปนี่แล้ว
เออนอกจากว่าไปซีรีส์แล้ว
อ่า
นอกจากโชว์แล้วเนี่ยคิดว่าจะเป็นการฝึกพูดภาษาของบ้านนั้นใช่ครับผม
เออเนาะ
ใช่
ใช่ครับของแต่ละแต่ละภาคอีสานอะไรเงี้ย
แล้วเราแล้วเราก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆติดมือไปด้วย
ใช่เช่น
เออ
เช่น
อะไรจ๊ะ
เช่นอะไรจ๊ะ
เอ้าจะบอกเลยเหรอ
เออ
อ๋อ
มามาขนาดนี้แล้วอะไรที่พูดได้บ้าง
<laughs>
เลือกเลือกเลยไหมใครจะเป็นตัวแทนภาคไหน
เออภาคไหนไหมอาพูด
เอออ่า
ภาค
เอาเหนือก่อน
ภาค
อีสาน
เลยอู้
อีสาน
โช
อ่า
นี่
เหนือ
กุนจองอีสาน
ชัดเจนอ่ะ
อู้กำเมืองกับ
อยู่แล้วครับ
อ่าโชกุนโชกุน
เจ้านี่พูดได้แล้ว
โอ้เบาอีสานใดครับ
โชกุน
อ๋อว่าอีสาน
เอ่อ
เออ
เดี๋ยวผ้ามู PROXIE ไปเที่ยวอีสานเด้อครับใช่
อ๋ออีสานไปแล้วอ่ะต่อไปเหนือเจ้า
อ่า
เหนือไม่มีแต่
เราไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่มี
เนี่ย
ก็ฝึกหน่อยฝึกหน่อยแบบว่าลองหน่อยเดี๋ยวไปเจอแฟน
อากรกรฝึกได้
เออ
ๆอ่ะก่อนเหรอลูก
กรฝึกได้
PROXIE เพิ่งไปแอวเหนือมาครับ
เออเออเออได้ได้
เอ๊ะ ไม่นานวันนี้เพิ่งเพิ่งไป
เออ
ได้ได้
มาครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเจอ พี่ๆน้องๆชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวเหนือ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับไปอีกทีก็เชื่อว่างานรถโชว์รอบนี้ของ PROXIE คือแบบน่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า
ใช่ครับ
นานๆทีพวกเราจะได้ออกไปพบปะทุกๆคนจริงๆ แบบหลายๆ คนอาจจะเดินทางมาลำบากทีนี้พวกเรา PROXIE ก็ไปหาถึงที่เลย
เอาใต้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 ต้องต้องมีเหนือ
แหล่งใต้แหล่งใต้ได้ป่ะ
พี่คิมพอไหวไหมพี่คิม
และอ่ะ อ่ะใคร
โอ้ แรงได้เลยนี่
เล็กนะ
เออไม่ธรรมดา
เออ
เออ
เนาะ
เจอกันครับ
ครับเอาเป็นว่าเจอกันดีกว่า
แค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยว
ก็เจอกัน
ครับผมเดี๋ยวขอ
เดี๋ยว
เออ
ไปฝึกมาก่อนครับ
จะผิด
ต้องไปซ้อมก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปซ้อมมากันครับผม
อ่าโอเคค่ะ
เออ โอเค ขอบคุณพ่อครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ